Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหยกอีกครั้งนะคะ ในรายการ แปดสิบสี่ ค่ะรีวิว วันนี้นะคะหยกก็จะมารีวิวรถที่เอาใจสาวกกระบะทั้งหลายนะคะ เพราะว่ารถคันนี้นะคะ ไม่แพ้แบรนด์อื่นๆ อีกเช่นเดียวกันนะคะ นั่นก็คือ FORD RANGER นะคะ Double Cab สองจุดสอง Wildtrak นะคะ รถคันนี้จะอยู่ที่ปี สองพันสิบห้า นะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ยังเป็นรถบ้านมือเดียวอีกต่างหากนะคะ บอกเลยว่าสีคันนี้ฉูดฉาดสวยงามมากเลยนะคะ โอเค เรามาดูในส่วนของตัวเรือนของเขากันก่อนนะคะ ตัวเรือนก็จะเป็นสีส้มสวยเลยนะคะคุณลูกค้า สวยงามมาก สีฉูดฉาดมากเด่นชัดแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของตำหนินะคะคุณลูกค้าก็คืออาจจะมีตำหนิรอยขนแมวเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ไม่มีรอยขีดข่วนใหญ่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเจาะจงรีวิวทางด้านหน้ากันเลยค่ะ โอเคถึงด้านหน้าแล้วนะคะ นี่รูปร่างหน้าตาของเขานะคะ ก็จะสมบุกสมบันเท่ๆแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าในส่วนของไฟหน้านะคะ ก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้นะคะ แล้วก็ระบบไฟยังติดอยู่แน่นอนนะคะคุณลูกค้าแล้วก็คันนี้นะคะมีไฟตัดหมอกให้แล้วนะคะ ไม่ต้องไปทำเพิ่มเลยนะคะ รถพร้อมใช้งานนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นสีรมดำแบบนี้เลย เขียนว่า FORD RANGER เท่ๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ในส่วนของตำหนิโดยรวมนะคะ ก็คือไม่มีแผลใหญ่ ๆ เลยลูกค้าอาจจะมีรอยขนแมวบ้างเล็กๆ น้อยๆเท่านั้นนะคะ แต่ก็คือคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่แล้วนะคะคุณลูกค้าเพราะว่าเขาเป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ล้อของเขานะคะนี่ก็จะเป็นล้อแม็กเดิมๆจาก Ford เลยนะคะล้อก็จะยกสูงขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของแม็กนะคะ ก็จะเป็นของแม็กของ Ford นะคะ เดิมๆของเขาเลยลูกค้าสภาพแม็กก็คือไม่มีรอยขูดใหญ่ ๆ เลยนะคะ คุณลูกค้าอาจจะมีรอยขนแมวมาบ้างนะคะ เป็นร่องรอยตามการใช้งานนะคะ แล้วก็ในส่วนของยางนะคะ ยางคันนี้ก็จะอยู่ที่ขอบ สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ปียางก็จะอยู่ที่ปี สองพันยี่สิบสอง เลยลูกค้าได้ปียางใหม่ๆ แบบนี้ไปก็ถือว่าคุ้มแล้วนะคะคุณลูกค้า แล้วก็ในส่วนของภาษีนะคะ ก็จะหมดวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนาหกห้า นะคะ ก็คือภาษีขาดไปแล้วลูกค้า แต่ก็ไม่ต้องกังวลเลย ทางเราก็จะต่อให้ฟรีๆเลยนะคะ แล้วก็ฟิล์มดำคันนี้ติดฟิล์มดำรอบคันให้เรียบร้อยแล้วแบบว่าสวยงามเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ คุณลูกค้าก็จะมีไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ สภาพนะคะคุณลูกค้าอาจจะมีรอยขูดบ้างนะคะ แล้วก็ตรงไฟเลี้ยวนะคะ อาจจะมีรอยแตกมาบ้างนะคะ เป็นร่องรอยตามการใช้งานลูกค้า แต่ไม่มีผลต่อการขับขี่แน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะคะ นี่เริ่มจากด้านบนเลยลูกค้ามีแหลกหลังคาเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีกันสาดสีดำแบบนี้เท่ๆเลย แล้วก็สภาพก็คือไม่มีรอยแตกเลยนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็คันนี้นะคะ มีขั้นบันไดให้สวยงามแบบนี้รถพร้อมใช้งานเลยนะคะ เดี๋ยวเราเปิดประตูไปดูเม็ดอาร์คกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ อ่าเปิดกันให้เห็นแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้านี่เม็ดอาร์คก็คือเรียงตัวกันสวยเลยนะคะ แล้วก็เป็นของเดิมของแท้แน่นอนลูกค้าไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตนะคะ คุณลูกค้าก็อาจจะมีรอยขันมาบ้างนะคะ เพื่อไปเก็บสีเก็บริ้วเก็บรอยนะคะ ให้รถมันสภาพสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีเทานะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีเงินสีดำเล็กๆน้อยๆนะคะคุณลูกค้าสภาพก็คือสวยงามมากไม่มีรอยขาดไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ แล้วก็ระบบของเขานะคะ นี่การเปิดกระจกอะไรทุกอย่างนะคะ ยังเป็นปกติแน่นอนนะคะ ลูกค้าถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากบอกเลยคันนี้นะคะ รถสวยด้วยนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวอีกต่างหากไว้ใช้งานแบบเท่ๆเลยลูกค้า โอเค เรามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ นี่ด้านหลังก็คือสวยงามไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ เป็นรูปเดิมทรงเดิมเลยลูกค้า แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตด้านหลังนะคะ ก็อาจจะมีรอยขันมาบ้างนะคะ เพื่อไปเก็บสีเก็บริ้วเก็บรอยนะคะ แต่รับประกันเลยลูกค้าว่ารถคันนี้นะคะ จะไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีเช่นเดียวกับด้านหน้าเลยลูกค้า แล้วก็สภาพนะคะ อาจจะมีตำหนินะคะ คุณลูกค้าเนี่ยอาจจะมีรอยขูดบ้างนะคะ ตรงนี้ตรงมือจับตรงนี้ก็อาจจะมีรอยขีดข่วนมาบ้างนะคะ แล้วก็ระบบของเขานะคะ ยังใช้งานได้เป็นปกติแน่นอนลูกค้า นี่ก็คือใครไม่ติดเรื่องแบบว่าตำหนิเล็กๆน้อยๆลูกค้าหยกแนะนำคันนี้จริงๆนะคะ เพราะว่ารถเขาเป็นรถแบบว่าบรรทุกของก็ได้รถครอบครัวอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะคันนี้ก็เหมาะเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังตรงนี้นะคะนี่เท่แบบนี้เลยลูกค้า แล้วก็ในส่วนของไฟท้ายนะคะ เป็นรูปทรงแบบนี้ระบบไฟยังใช้งานได้เป็นปกติแน่นอนนะคะ แล้วก็เขียนว่า Ford Ranger Wildtrak แบบนี้เท่ๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะ นี่มีขั้นบันไดให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดประตูไปดูแบบว่า โดยรวมด้านหลังกันดีกว่านะคะ นี่ด้านหลังเปิดมาแล้วนะคะ คุณลูกค้ากระบะเท่มากบอกเลยนะคะ เก็บของได้เยอะบรรจุของได้เยอะนะคะ แล้วก็สภาพก็คือสวยงามนะคะ แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตอะไรต่างๆนะคะ คุณลูกค้าอาจจะมีขันบ้างนะคะ แต่เม็ดอาร์คลูกค้าเห็นไหมว่าชัดกลมทุกเม็ดเลยนะคะ เป็นหน้าเดิมหลังเดิมของเขาแน่นอนเลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ คุณลูกค้าเป็นรถบ้านมือเดียวอีกต่างหากนะคะ โอเคเราไปดูออปชันด้านหน้าของเขากันบ้างดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้างไปกันเลยค่ะ โอเคลูกค้านี่คุณผู้หญิงนะคะ คุณแม่คุณผู้หญิงทั้งหลายก็สามารถขึ้นมาได้นะคะ เพราะว่าเขามีบันไดให้สองฝั่งเลยนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็สตาร์ทรถเรียบร้อยนะคะคันนี้ก็จะเป็นแบบบิดกุญแจธรรมดานะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ในส่วนของสีภายในนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยสีเทาด้านบนนะคะ สภาพโดยรวมก็โอเคนะคะก็อาจจะมีตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะมาเจาะจงกันเลยนะคะ เริ่มจากพวงมาลัยนะคะคันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction แล้วนะคะ คุณลูกค้าฝั่งซ้ายมือนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้โทรเข้าโทรออกได้นะคะ แล้วก็สภาพของพวงมาลัยนะคะ บอกเลยว่าสวยงามมากลูกค้า ไม่มีรอยขาดแล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ แล้วก็การบังคับของเขานะคะ นี่คุณลูกค้าก็คือไม่มีติดขัดเลยนะคะ ยังสามารถบังคับได้เป็นปกตินะคะ แล้วก็ในส่วนของเรือนไมล์นะคะคันนี้ก็จะเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลแล้วลูกค้าระบบทุกอย่างยังเป็นปกติเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ด้านขวามือหยกตรงนี้นะคะ นี่ระบบเปิดกระจกอะไรต่างๆ ที่เป็นออโต้นะคะ ทุกอย่างก็ยังเป็นปกติอีกเช่นเดียวกันลูกค้าบอกเลยว่ารถคันนี้พร้อมใช้งานไม่ต้องซ่อมเพิ่มแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลนะคะ ก็จะเป็นคอนโซลสีดำนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็สภาพเนี่ยก็คือไม่มีรอยขีดข่วนใหญ่ ๆ เลยนะคะ คุณลูกค้าอาจจะมีฝุ่นให้เห็นบ้างนะคะ แต่เดี๋ยวทางเราจะขัดล้างเคลือบแก้วขัดสีให้อย่างสวยงามเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของมีเดียนะคะ คุณลูกค้าคันนี้ก็จะเป็นจอแบบนี้เลยนะคะ จอเล็กๆ แต่ ฟังก์ชันของเขานะคะ คันนี้ก็สามารถฟังวิทยุได้นะคะ คุณลูกค้า เอ็ม พี สาม ได้ ซี ดี ได้ ดี วี ดี ได้นะคะ บอกเลยว่าไม่ใช่เล่นๆเลยนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ในส่วนของระบบของเขานะคะ ปุ่มทุกปุ่มตรงนี้ยังกดได้เป็นปกติไม่มีปุ่มไหนที่แบบว่าย่อยสลายหรือว่าบุบไปเลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลอง test ระบบจากพวงมาลัยของเขากันนะคะ test ระบบด้วยการเพิ่มเสียงกันเลยนะคะ อ่า นี่เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ทุกอย่างยังเป็นปกติลูกค้าระบบไม่มีรวนเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของแอร์นะคะแอร์ก็จะเป็นสองช่องแบบนี้เลยนะคะแอร์ระบบยังเย็นอยู่นะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องไปเติมน้ำแอร์น้ำยาแอร์เพิ่มเลยนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะคะ มีที่จุดบุหรี่ให้สองอันนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะสามารถวางของได้นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็เกียร์คันนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้แล้วขับง่ายสะดวกสบายนะคะ เหมาะมากเลยนะคะสำหรับแบบว่าคนที่กำลังทำกิจการอะไรที่แบบว่าต้องใช้บรรทุกของอยู่นะคะคันนี้ก็แนะนำเลยนะคะ คุณลูกค้าสวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็มีที่วางแก้วน้ำให้อีกสองแก้วเลย แล้วก็ที่พักแขนเปิดออกมาก็มีที่เก็บของให้อีกนะคะ นี่ มันจะเป็นสองชั้นแบบนี้เลยลูกค้า สวยงามมากเก็บของด้านในได้เยอะอยู่นะคะ แล้วก็สภาพโดยรวมตรงนี้นะคะ ตรงกลางนะคะ ก็คือสวยงามมากลูกค้าอาจจะมีรอยขนแมวบ้างนะคะ เล็กๆน้อยๆเท่านั้นไม่มีรอยขีดข่วนใหญ่ ๆ เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะเบาะคันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยสีส้มนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่งสภาพของเบาะนะคะ บอกเลยว่าสวยงามมากลูกค้าไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ แล้วก็รอยเปื้อนอะไรต่างๆเนี่ยก็คือแทบไม่มีให้เห็นเลยนะคะ สภาพดูดีมากเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านบนตรงนี้นะคะ มีที่บังแดดตรงนี้นะคะ ก็คือไม่มีกระจกให้นะคะ แล้วก็ระบบไฟของเขานะคะนี่คุณลูกค้ายังติดทุกดวงเลยนะคะ นี่บอกเลยว่ารถพร้อมใช้งานจริงๆนะคะ แล้วก็ด้านบนตรงนี้นะคะ มีที่ใส่แว่นตาให้ด้วยอีกหนึ่งอันนะคะ แต่ตรงนี้สภาพก็อาจจะแบบว่ามีร่องรอยตามการใช้งานไปบ้างแล้วนะคะ คุณลูกค้านี่แต่ก็คือไม่มีผลต่อการขับขี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าว่าจะเป็นไงไปกันเลยค่ะ โอเค นี่ขึ้นด้านหลังก็ง่ายอีกเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าบันไดเขายาวมาถึงให้แบบว่าสำหรับคนที่นั่งด้านหลังได้เลย แล้วก็การที่มันเป็น double cab ก็คือสะดวกสบายต่อการขับขี่ต่อการนั่งนะคะคุณลูกค้า แล้วก็ด้านหลังยังกว้างขวางอีกด้วยนะคะ เนี่ยคือนั่งได้สามคนไม่เบียดเลยเลยค่ะ แล้วก็ตรงเพดานนะคะ บอกเลยว่าตำหนิรอยเปื้อนอะไรต่างๆ คือน้อยมากลูกค้าดูสะอาดสะอ้านอยู่เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะด้านหลังนะคะ คันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังเช่นเดียวกับด้านหน้าเลยลูกค้า แล้วก็สภาพก็คือสวยงามอีกเช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ แล้วก็เบาะอันนี้นะคะยังสามารถพับมาได้ด้วยนะคะ เพื่อเก็บของเพิ่มเติมนะคะ บอกเลยว่าใครที่กำลังตามหารถกระบะอยู่นะคะคุณลูกค้าคันนี้ก็คือแนะนำอีกคันหนึ่งเลยนะคะ เก็บไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ เพราะว่า ช่วงล่างเขาดีนะคะ เครื่องก็แรงนะคะ ทุกอย่างระบบทุกอย่างนะคะ ยังไม่มีปัญหาเลยนะคะ คุณลูกค้า โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องของเขากันบ้างดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงไปกันเลยค่ะ โอเค นี่เปิดกับฝากระโปรงเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้ามาดูได้เลยนะคะ คุณลูกค้าอันนี้ก็จะเป็นเครื่องเดิมๆจาก Ford เลยนะ บอกเลยว่าสภาพดูดีมากเลยลูกค้ากรอบเกิบไม่มีแตกเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงของเดิมของแท้แน่นอนนะคะ ตาสัญลักษณ์ยังอยู่ครบนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็เม็ดอาร์คสวยงามนะคะ แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตอะไรต่างๆนะคะ บางน็อตคือไม่ขยับเลยลูกค้า บอกเลยว่ารถคันนี้สวยงามจริงๆ เป็นรถพร้อมใช้งาน แล้วก็ยังเป็นรถบ้านมือเดียวอีกต่างหากนะคะ คุณลูกค้าใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากแล้วนะคะ ต้องรีบแบบว่ามาจับมาจองกันเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของขนาดเครื่องนะคะ จะอยู่ที่ สี่ สูบนะคะ แล้วก็เครื่อง สองพันสองร้อย ซีซีนะคะ แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แรงม้านะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปพูดราคาแล้วก็เลขไมล์ของเขากันด้านหน้าเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับกระบะสีส้มสุดจี๊ดของเรานะคะ นั่นก็คือ FORD Ranger Double Cab สองจุดสอง Wildtrak นะคะ รถคันนี้ก็จะอยู่ที่ปี สองพันสิบห้า นะคะคุณลูกค้าแล้วก็เลขไมล์นะคะ จะอยู่ที่ สามแสน กว่าโลนะคะ แล้วก็ราคานะคะจะอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ เพราะว่าเขาเป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ช่วงล่างดีๆ แล้วก็เครื่องแรงๆนะคะ บอกเลยว่าใครกำลังทำธุรกิจที่แบบว่าขนของเยอะๆ คันนี้ก็แนะนำเลยลูกค้า แล้วก็เหมาะสำหรับครอบครัวด้วยนะคะ เพราะว่าเป็น double cab เปิดงานเปิดงานเปิดง่ายใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็สำหรับการรับประกันของเรานะคะ ก็มีการรับประกันเครื่องรับประกันเกียร์ภายใน หนึ่ง ปีนะคะ แล้วก็อะไรอื่นๆอีก หนึ่ง เดือนนะคะ และยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ ทั่วประเทศตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีก หนึ่ง ปีด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ทาง แปดสิบสี่ คาของเรารับประกันไม่พอนะคะ มีพี่กูอินสเปชั่นนะคะ มารับประกันการันตีให้ด้วยนะคะ ว่ารถคันนี้จะไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะคะ ถ้าลูกค้าตรวจเจอทางเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถโทรไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด สี่ แปด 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 สี่ สี่ นะคะ หรือ ไลน์ นะคะ แอท แปดสิบสี่ Car Center นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ แปดสิบสี่ Car Center นะคะ แล้วก็ YouTube นะคะ แปดสิบสี่ Car Center Channel นะคะ สามารถทักมาสอบถามได้ทุกช่องทางเลยนะคะ แล้วก็ทางเรานะคะ มีบริการรับจัดไฟแนนซ์ถึงที่ด้วยนะคะ คุณลูกค้าออกได้ทุกอาชีพเลยนะ สามารถทักเข้ามาก่อนได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หยกด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สิทธิพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับ แปดสิบสี่ Car Center นะคะ แล้วรับชมผ่านช่องทาง YouTube นะคะ ก็รับเพิ่มไปเลยค่ะ นี่เป็นน้ำยาเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนะคะ ไว้ทำความสะอาดรถให้รถเหมือนใหม่ตลอดเวลานะคะ รับเพิ่มไปเลยค่ะ
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา Car for Sure.